ชายคนหนึ่งที่เขานั้นต่างก็ลุ่มหลงในวิชาหุ่นเชิดของตนอันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่นับได้ว่ามีความสำคัญกับตัวของเขาเป็นอย่างมากเป็นเหมือนจิตวิญญาณที่คอยหล่อเลี้ยงการมีตัวตนของเขาผ่านเรื่องราวอดีตและครอบครัวทำให้เขานั้นเลือกเดินเส้นทางที่ผิดจนกลายเป็นอาชญากรระดับ เอส ใช่แล้วล่ะครับในโลกของนินจานั้นเราจะมาพูดถึงชายคนหนึ่งที่มีฉายาว่าซาโซริแห่งทรายแดงจากซึนะงาคุเระกันครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ยังคงอยู่กับพวกเรานะครับ Anidex อีกตามเคยนะและก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของแสงอุษากันตามเคยอะเนาะเรื่องราวนะครับที่จะพาทุกท่านนั้นไปทำความรู้จักกับตัวละครของแสงอุษาหรือใครที่หลงหลงลืมลืมนะครับเกี่ยวกับตัวละครนั้นๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการ wrap up เรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังกันใหม่นั่นเองครับและในวันนี้นั้นก็อย่างที่เราเกริ่นไปข้างต้นแหละครับว่าในวันนี้เราจะมาพูดถึงวิถีชีวิตนะครับรวมถึงเส้นทางชีวิตของนินจาสายหุ่นเชิดอย่างซาโซริกันครับโดยซาโซรินั้นนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีคนเนี่ยชอบไม่น้อยกันเลยทีเดียวบวกกับคำเล่าลือเล่าอ้างนะครับว่าเขานั้นอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาหุ่นเชิดที่เก่งที่สุดในเรื่องนารูโตะเลยก็ว่าได้นั้นมันก็ทำให้เรานะครับไม่สามารถพลาดตัวละครนี้ไปได้เลยนะครับและแน่นอนว่าเขาก็มีความสำคัญต่อแสงอุษาอีกด้วยถึงแม้ว่าในภายหลังนะครับบทบาทของเขานั้นจะค่อนข้างไม่มีเลยนะครับเพราะว่ามีเข้ามาเฟสหนึ่งแล้วก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสักสามร้อยไลค์นะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้ว let's start it ก่อนอื่นนั้นนะครับที่เราจะไปเข้าดูเรื่องราวมากมายเนี่ยเราก็ต้องเข้าไป part ของอดีตของซาโซริกันก่อนเลยเมื่อในอดีตนั่นเองนะครับซาโซรินั้นเป็นเด็กหัวแดงที่มีชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วๆไปในหมู่บ้านซึนะนั่นเองครับมีพ่อแม่แล้วก็คุณย่าอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวและคุณย่านะครับที่พูดถึงนะก็คือย่าโจนั่นเองย่าโจนั่นเองนะครับก็นับได้ว่ามีความสำคัญกับซาโซริเป็นอย่างมากและเนื่องจากย่าโจมีหลานเพียงคนเดียวเขาจึงรู้สึกรักและเอ็นดูซาโซริอยู่อย่างเสมอนั่นเองครับซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่ราบรื่นแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสินะครับแต่เนื่องจากในตอนนั้นสงครามโลกนินจาก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนินจาทั่วโลกเนี่ยยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดเรื่อยมานะครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้พ่อและแม่ของซาโซริที่เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของหมู่บ้านจะต้องออกไปทำสงครามนั่นเองและด้วยเหตุนี้เองนะครับพ่อและแม่ของซาโซรินะครับจึงถูกเขี้ยวขาวแห่งโคโนฮะหรือว่าพ่อของคาคาชินั้นฆ่าตายในสงครามนั่นเองครับและด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับซาโซริที่เมื่อก่อนเป็นเด็กธรรมดาจึงกลับเป็นเด็กที่เอาแต่เก็บตัวและขาดความอบอุ่นนั่นเองครับยาโจเมื่อเห็นว่าหลานของตัวเองกำลังแย่จึงสอนวิชาหุ่นเชิดให้กับซาโซริเอาไว้เล่นคลายเหงานั่นเองซึ่งมันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีกันเลยสินะครับเพราะว่าซาโซรินั้นรู้สึกตื่นเต้นและชอบวิชาหุ่นเชิดเป็นอย่างมากเขานั้นหมกมุ่นอยู่กับวิชาหุ่นเชิดและเริ่มสร้างหุ่นเชิดขึ้นมารวมไปถึงการที่ทำให้มันนั้นมีความสามารถเพิ่มเข้าไปอีกด้วยครับโดยหุ่นเชิดสองตัวแรกที่เขาสร้างขึ้นมามีต้นแบบจากพ่อกับแม่ของเขาที่ตายไปจากสงครามโลกนินจานั่นเองแต่หุ่นเชิดนั่นก็คือหุ่นนั่นเองครับไม่สามารถมอบความอบอุ่นและเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปได้ เขาจึงไม่ได้ให้ความสนใจกับหุ่นเชิดพ่อแม่สองตัวนี้ครับและด้วยความชื่นชอบในวิชาหุ่นเชิดบวกกับการที่เขานั้นเริ่มจะเข้าใจโลกที่ต้องทำสงครามอยู่ตลอดแล้วซาโซริจึงได้สร้างหุ่นเชิดมากมายและทำให้หุ่นแต่ละตัวนั้นมีอาวุธที่มีพิษรวมไปถึงร้ายกาจมากขึ้นครับและเมื่อเขาอายุได้แปดขวบเขาก็กลายเป็นจูนินที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่สามนั่นเองชื่อของซาโซรินั้นก็ได้เริ่มแพร่หลายกันมากขึ้นเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนั่นเองครับเพราะวิชาหุ่นเชิดของเขาซึ่งนับได้ว่าอันตรายต่อศัตรูเป็นอย่างมากในสนามรบล่ะครับครั้งหนึ่งเขาเคยนำแขนเทียมจากหุ่นเชิดนะครับให้กับเพื่อนของเขาเพราะเพื่อนของเขานั้นแขนขาดแต่ก็ได้เกิดการผิดพลาดขึ้นนะครับเพราะว่าซาโซริยังไม่มีความเชี่ยวชาญกับการประกอบหุ่นเชิดเข้ากับร่างกายของมนุษย์ทำให้เพื่อนของเขานั้นจะต้องโดนพิษชนิดพิเศษจนเสียชีวิตไปนั่นเองจากนั้นซาโซริจึงได้เริ่มสร้างหุ่นเชิดที่ประสานกับร่างกายของมนุษย์และเก็บไว้ในคอลเลกชันสะสมของเขานั่นเองในตอนนั้นซาโซริเริ่มมีความอยากได้ร่างกายของคาเซคังเงะรุ่นที่สามมาเป็นหุ่นเชิดในคอลเลกชันของเขาเขาเนี่ยจึงได้ทำการลอบสังหารคาเซคังเงะรุ่นที่สามตลอดนะครับจากนั้นเองนะครับซาโซริก็ได้กลายเป็นนินจาถอนตัวจากหมู่บ้านซึนะงาคุเระนั่นเองเพราะว่าเขานั้นนะครับต้องการเฟ้นหาคอลเลกชันหุ่นเชิดที่มากความสามารถยิ่งกว่าเดิมนั่นเองและระหว่างที่เขานะครับกำลังเดินทางอยู่เขาก็ได้พบกับโคนันโคนันที่เป็นแสงอุสาอยู่นั่นเองนะครับก็ได้ทำการชักชวนซาโซริให้เข้ากับกลุ่มแสงอุสาแต่ตัวของซาโซรินะครับก็ได้บอกไปว่าให้ต่อสู้กันถ้าโคนันเนี่ยชนะเขาได้เขาก็จะยอมร่วมกับแสงอุสาและผลการต่อสู้ก็กลายเป็นว่าโคนันนั้นเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองครับทำให้ซาโซริจะต้องกลายเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของแสงอุสานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต่อมานั่นเองนะครับจะเป็น part ปัจจุบันของซาโซริกันแล้วนะครับเพราะว่า part อดีตเนี่ยที่เราเล่าๆไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถไปหาดูได้จากนารูโตะชิปุเด้นกันได้เลยนะครับในบิลิบิลิซึ่งใน part ปัจจุบันของซาโซรินั่นเองนะครับที่ก่อนการเกิดสงครามโลกนินจานั่นเองในระหว่างที่ซาโซริกำลังอยู่ในองค์กรแสงอุษานั่นเองเขานั้นได้สร้างหุ่นเชิดที่มีชื่อว่าฮิรุโกะขึ้นมาครับโดยการที่เขาสร้างฮิรุโกะขึ้นมานั่นเองนะครับก็เพื่อให้ตัวของซาโซริเองเนี่ยคอยอยู่ข้างในตัวของฮิรุโกะและอำพรางตัวเองไว้นั่นเองครับหลังจากนั้นเองนะครับเขาก็ได้เริ่มหมกมุ่นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาให้กลายเป็นหุ่นเชิดทีละเล็กทีละน้อยจนเหลือไว้แต่เพียงแกนกลางของชีวิตที่เป็นเพียงอย่างเดียวนะครับที่ยังเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์เรียกง่ายๆว่าคล้ายๆกับหัวใจกันนั่นแหละครับและด้วยการกระทำนี้เองนะครับมันก็ทำให้ใบหน้าของเขานั้นไม่แก่ลงอีกด้วยพร้อมกับทั้งนี้เองนะครับซาโซริก็ได้เริ่มสร้างสายลับมากมายในซึนะงาคุเระกันแล้วเพื่อที่จะคอยส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของหมู่บ้านให้กับตัวของเขาเองครับรวมไปถึงคาบุโตะอีกด้วยก็กลายเป็นสายลับให้กับซาโซริเช่นกันซาโซรินั่นเองนะครับก็ได้มีบทบาทในการตามหาสมาชิกใหม่ที่แคว้นแห่งดินอย่างเดอิดาระอีกด้วยเนื่องจากโอโรจิมารุนะครับได้ทำการถอนตัวจากแสงอุสาไปนั่นเองทำให้เขานั้นจะต้องทำการจับคู่กับเดอิดาระเรื่อยมา ต่อมานะครับตัวของเดอิดาระแล้วก็ซาโซรินั้นได้มีคำสั่งให้ไปฆ่าโอโรจิมารุเพราะว่าโอโรจิมารุเนี่ยก็รู้เรื่องแสงอุษามากจนเกินไปนะครับอย่างน้อยก็ต้องปิดปากกันสักเล็กน้อยอะนะเขาทั้งคู่นะครับได้สืบจนในที่สุดแล้วก็ได้รู้ที่อยู่ของโอโรจิมารุครับและเมื่อเขาได้รู้ที่อยู่ว่าโอโรจิมารุนั้นอยู่แคว้นแห่งลมพวกเขาทั้งสองคนจึงได้มุ่งหน้าไปนั่นเองครับเมื่อได้เจอกับโอโรจิมารุแล้วทั้งสองคนก็ได้ทำการปะทะกับโอโรจิมารุโดยทันทีซาโซรินั้นนะครับได้ทำการเอาหุ่นเชิดของคาเซคาเงะรุ่นที่สามออกมาต่อสู้แต่เขานะครับก็ถึงกับต้องพังงะเมื่อเห็นว่าโอโรจิมารุนั้นใช้วิชาคืนชีพซึ่งน่าจะเป็นวิชาสัมภเวสีคืนชีพนั่นแหละครับอัญเชิญคาเซคาเงะรุ่นที่สามออกมาต่อสู้เช่นกันทั้งสองคนนะครับต่อสู้กันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวแต่เนื่องด้วยวิชาของโอโรจิมารุนั้นยังไม่สมบูรณ์แบบจึงทำให้เขานั้นได้พ่ายแพ้และกำลังคิดจะหนีเดอิดาระนะครับจึงได้ทำการระเบิดรังของโอโรจิมารุอย่างรุนแรงและก็ไม่พบศพของโอโรจิมารุแต่อย่างใดครับต่อมานะครับองค์กรแสงอุตสานั้นต้องการที่จะสร้างชื่อเสียงในด้านความโหดร้ายและขยายอำนาจมากขึ้นจึงได้มีคำสั่งให้ซาโซริและเดอิดาระนะครับไปยังแคว้นโคโนคุนิเพื่อทำลายนั่นเองเมื่อมาถึงแคว้นโคโนคุนิแล้วทั้งคู่จึงได้เปิดฉากถล่มแคว้นนี้อย่างเมามันด้วยระเบิดของเดอิดาระนั่นเองครับรวมไปถึงคาถาลับแดนเชิดร้อยหุ่นเป็นการควบคุมหุ่นเชิดนะครับนับร้อยตัวที่เป็นคอลเลกชันของซาโซริเข้าทำการต่อสู้และในการบุกแคว้นของทั้งสองคนครั้งนี้นะครับก็ถึงขั้นทำให้แคว้นนี้ล่มสลายกันเลยทีเดียวนับได้ว่ากำลังรบของเดอิดาระและซาโซรินั้นค่อนข้างทรงพลังเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวรวมไปถึงมีอานุภาพทำลายล้างที่สูงด้วยครับรวมไปถึงมันนั้นก็ได้ส่งผลทำให้ชื่อเสียงของแสงอุษานั้นได้เริ่มแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วตามเป้าหมายของพวกเขานั่นเองหลายปีต่อมานั่นเองครับซาโซริและเดอิดาระนั้นก็ได้มีคำสั่งให้ไปจับตัวของกาอาระที่ซึนะงาคุเระนั่นเองครับเพราะพวกแสงอุษานั้นต้องการดึงสัตว์หางออกจากตัวของกาอาระนั่นเองเมื่อไปถึงซึนะงาคุเระแล้วเนี่ยเขาก็สามารถฝ่าด่านเข้าหมู่บ้านไปอย่างง่ายดายเพราะว่าเขานั้นนั่นเองนะครับมีสายลับอยู่ในหมู่บ้านและเมื่อเข้าไปที่หมู่บ้านได้สำเร็จเดอิดาระก็ขออาสาไปจับตัวของกาอาระด้วยตัวคนเดียวและเขานั้นก็ทำสำเร็จครับเมื่อได้ตัวของกาอาระมาแล้วทั้งสองคนจึงรีบออกมาจากหมู่บ้านทันทีและในระหว่างทางนั่นเองนะครับก็ได้มีนินจาหุ่นเชิดที่มีฝีมือโดดเด่นอีกคนนึงนะครับมาขัดขวางพวกเขาไว้นั่นก็คือคันคุโร่นั่นเองซาโซรินั้นนะครับบอกให้เดอิดาระล่วงหน้าไปก่อนเลยเขานั้นจะทำการต่อสู้กับคันคุโร่เองคันคุโร่นั้นได้นำหุ่นเชิดของเขาออกมาสามตัวเข้าต่อสู้แต่หารู้ไหมว่าหุ่นเชิดทั้งสามตัวของคันคุโร่นั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยซาโซรินั่นเองครับเขานั้นเนี่ยจึงได้รู้กลไกการทำงานของอาวุธหุ่นทำให้คันคุโร่นั้นพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบเดอิดาระและซาโซรินั้นก็ได้เดินทางมายังจุดนัดพบเพื่อทำพิธีดึงสัตว์หางออกมาจากตัวของกาอาระและรีบทำพิธีกันอย่างรวดเร็วซึ่งเมื่อทำการดึงสัตว์หางเสร็จสิ้นในเวลาไม่นานนั่นเองนะครับก็ได้มีนินจาจากโคโนฮะนะครับที่เข้ามาตามล่าซาโซริและเดอิดาระครับรวมไปถึงในเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นมันก็ทำให้ซาโซรินั้นได้พบเข้ากับย่าโจ ที่เขานั้นไม่ได้เจอกันมานานแสนนานหลายปีกันเลยทีเดียวยาโจและซากุระนั้นก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับซาโซริอย่างดุเดือดโดยการที่ยาโจนั้นนะครับได้ใช้เทคนิคในการเชิดหุ่นนะครับเชิดร่างกายของซากุระทำให้เป็นการเพิ่มพลังในการโจมตีทางกายภาพได้เป็นอย่างมากและซากุระเองนะครับก็สามารถจัดการกับหุ่นฮิโรโกะลงไปได้นั่นเองครับรวมไปถึงในตอนนั้นเองใบหน้าที่แท้จริงของซาโซริก็ได้โผล่ออกมาทำให้ยาโจนั้นตกใจมากเลยครับเพราะว่าแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายปีแต่ซาโซรินั้นก็ไม่แก่ลงเลยอีกทั้งซาโซรินั้นเองนะครับก็ยังทำสิ่งที่น่าตกใจต่อหน้ายาโจนั่นก็คือการนำหุ่นที่สร้างมาจากร่างกายจริงๆของคาเซคาเงะรุ่นที่สามออกมานั่นเองครับจากนั้นก็ได้ทำการเริ่มต่อสู้อีกครั้งการต่อสู้นั้นเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากเป็นอย่างมากสำหรับทางฝั่งของซากุระและยาโจครับเพราะว่าหุ่นของรุ่นที่สามนั้นมีความสามารถมากมายและยังสามารถใช้วิชาทรายเหล็กที่เป็นความสามารถในขณะที่รุ่นที่สามนั้นยังมีชีวิตได้อีกด้วยจนยาโจนั้นก็ได้ทำการอัญเชิญหุ่นเชิดที่ซาโซริจะต้องตกใจออกมานั่นก็คือหุ่นเชิดที่มีลักษณะร่างกายเหมือนพ่อและแม่ของซาโซรินั่นเองครับการต่อสู้นั้นนะครับยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆกันอย่างเมามันที่ก็ต้องขอบอกกันไปเลยนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยศิลปะหุ่นเชิดเข้าต่อสู้กันแบบตรงๆกันเลยแหละครับแต่ก็กลายเป็นว่าฝ่ายของซาโซรินั้นเหนือกว่าเพราะว่าทรายเหล็กก็ได้เข้าไปอุดตามข้อต่อของหุ่นพ่อและแม่ของซาโซริจนไม่สามารถขยับได้นั่นเองครับแต่แล้วนะครับด้วยความประมาทนั่นเองนะครับจึงทำให้หุ่นคาเซคังเงรุ่นที่สามถูกซากุระต่อยจนแตกเป็นเสี่ยงๆเลยครับเจซากุระนี่ก็ใช้ย่อยนะครับอีกทั้งซากุระนั้นยังสามารถทำการรักษายาโจจากการที่โดนพิษพิเศษของซาโซริได้อีกด้วยเมื่อซาโซรินั้นเสียหุ่นตัวเอกของเขาไปเขาจึงได้เปิดเผยว่าเขานั้นได้ดัดแปลงตัวเองให้กลายเป็นหุ่นเชิดทั้งตัวและมีอาวุธรบมากมายครับและนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นดูไม่แก่ลงเลยการต่อสู้นั้นนะครับจึงได้เริ่มขึ้นกันอีกครั้งเป็นยกสุดท้ายแหละครับและแม้ว่าตัวของซากุระนั้นจะต่อยซาโซริให้เละเพียงใดนั่นเองครับเขานั้นก็สามารถประกอบร่างกลับมาได้ด้วยแกนกลางแห่งชีวิตก็นับได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ถ้าเกิดเรามองกันไปอีกในเนี่ยตัวของซาโซริก็มีจุดอ่อนก็คือแกนกลางของเขานั่นเองครับในขณะนั้นเองนะครับยาโจจึงได้ใช้วิชาที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอย่างวิชาลับขาวสิบหุ่นไม้สนนะครับที่เป็นของตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเธอนั่นเองแต่ตัวของซาโซรินั้นก็ไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวนะครับเขานั้นได้ใช้วิชาคาถาลับแดงเชิดร้อยหุ่นเข้าต่อสู้กับวิชาลับขาวของย่าโจอีกทีหนึ่งเพื่อแสดงให้ย่าของเขาเห็นนะครับว่าเขานั้นเหนือกว่าและควบคุมหุ่นได้เยอะกว่านั่นเองครับแต่หุ่นของย่าโจและตัวของซากุระเองนะครับก็สามารถต่อสู้กันแบบทีมเวิร์กได้เป็นอย่างดีทำให้หุ่นของซาโซรินั้นถูกทำลายไปจนหมดสิ้นครับและทั้งคู่นั้นก็สามารถผนึกการเคลื่อนไหวของซาโซริลงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับตัวของซาโซรินั้นก็ได้พลิกสถานการณ์ขึ้นมาอีกทีนะครับแม้ว่าร่างกายของเขาที่ถูกผนึกนั่นเองจะเป็นส่วนที่ดูเหมือนจะสำคัญนะแต่มันก็กลับเป็นส่วนที่ไม่สำคัญในช่วงพริบตานั่นเองนะครับเขาก็ได้ย้ายแกนกลางแห่งชีวิตไปอยู่ยังหุ่นตัวอื่นและเข้าโจมตีย่าโจหวังจะปิดฉากการต่อสู้แต่ตัวของซากุระนั่นเองนะครับได้เข้ามารับคมดาบแทนย่าโจนั้นนะครับได้ใช้ยารักษาฉีดให้กับซากุระจากการถูกแทงและเมื่อซาโซรินะครับได้ทำการโจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งย่าโจก็ได้บังคับหุ่นพ่อและแม่ของซาโซริเข้าแทงแกนกลางแห่งชีวิตได้สำเร็จแหละครับก็นับได้ว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่น่าตราตรึงใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวกับเรื่องราวความเจ็บปวดของซาโซรินั่นเองครับถึงแม้ว่าย่าโจนะครับจะได้ทำการรักษาให้กับซากุระแต่นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่เป็นการใช้วิชาแพทย์แต่อย่างใด ย่าโจนั้นได้ใช้วิชาย้ายชีวิตครับที่เธอนั้นนะครับเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเพื่อหวังจะเอามาใช้กับซาโซรินั่นเองครับมันก็แสดงให้เห็นแหละครับว่าแท้จริงแล้วย่าโจรักและเป็นห่วงหลานของตนอยู่เสมอมาไม่เคยแม้แต่หลีกหนีหรือปฏิเสธหลานของตนเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับก่อนที่ตัวของซาโซรินั้นจะสิ้นใจเขานั้นก็ได้บอกจุดนัดพบให้กับสายลับที่ซากุระนั้นต้องการและสุดท้ายนั่นเองนะครับตัวของซาโซรินั้นก็ได้สิ้นชีวิตลงไปในท้ายศึกครั้งนี้นั่นเองนะครับย่าโจก็กลับบอกกับซากุระไว้ว่าที่เราชนะได้นะครับก็เป็นเพราะว่าซาโซรินั้นยอมถูกแทงด้วยเหตุผลบางอย่างนั่นเองครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยซีนนี้ของซาโซรินะครับใน part ปัจจุบันนะครับในการเตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามโลกนินจาครั้งที่สี่เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นฉากกินใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวแหละครับในซีนที่ตัวของซาโซริได้ยอมให้หุ่นเชิดพ่อกับแม่ของเขาแทงไปนั่นเองครับมันก็เป็นฉากที่สะเทือนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวแหละครับแต่ต่อไปเราจะมาดูถึงบทบาทของซาโซริในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่กันครับซาโซรินั้นได้ทำการฟื้นคืนชีพมาจากคาถาสัมภเวสีคืนชีพของคาบุโตะและซาโซรินั่นเองนะครับก็ได้เคลื่อนไหวพร้อมกับเดอิดาระเช่นเดิมนะครับแหมตอนมีชีวิตเนี่ยก็ได้คู่กันนะฮะตอนเป็นสัมภเวสีก็ยังคู่กันอีกนะครับผมนี่มันบุพเพสันนิวาสกันชัดๆเลยนะทั้งคู่นั้นนะครับได้พบกับหน่วยจู่โจมของกองทัพพันธมิตรนินจาที่นำโดยคันคุโร่นั่นเองครับซาโซริได้ทำการควบคุมนินจาที่เป็นคนจากตระกูลอาบูราเมะนะครับผู้ใช้วิชาแมลงที่ถูกฝังด้วยระเบิดของเดอิดาระเข้าโจมตีหน่วยของคันคุโร่และได้เปิดฉากการต่อสู้ขึ้นซาโซรินะครับได้ทำการเอ่ยปากชมคันคุโร่ที่ฝีมือการเชิดหุ่นของเขานั้นนะครับเก่งขึ้นเป็นอย่างมากคันคุโร่นั้นได้นำหุ่นเชิดซาโซริออกมาต่อสู้และได้ทำการสู้กันอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่นานนั่นเองซาโซริก็ได้พลาดท่าและถูกจับกลุ่มได้สำเร็จคันคุโร่นั่นเองนะครับก็ได้พูดกับซาโซริว่าซาโซรินั้นควรจะเป็นนักเชิดหุ่นที่เก่งที่สุดไม่ใช่เอาร่างกายของตัวเองมาเชิดแบบนี้จนคำพูดของคันคุโร่นั่นเองนะครับได้ฉุดทำให้เขานึกถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของการที่เขาสร้างหุ่นเชิดทุกตัวขึ้นมาอย่างปราณีตคันคุโร่ได้บอกอีกนะครับว่าเขานั้นเป็นคนที่จะสานต่อเจตนารมณ์และจิตวิญญาณที่แท้จริงของซาโซริในฐานะผู้เชิดหุ่นนั่นเองแล้วซาโซริในที่สุดแล้วนั่นเองนะครับก็ได้ถูกผนึกไปในที่สุดครับซึ่งนี่เองนะครับก็ได้ทำการจบบทบาทนะครับของตัวของซาโซริไปเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นบทบาทของเขาในอดีตนะครับในช่วงปัจจุบันที่มีการเตรียมพร้อมก่อนเข้าสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่และในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่นั่นเองครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดเราพูดตรงไหนผิดหรือบกพร่องอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับเรื่องราวของซาโซริที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีศิลปะการต่อสู้ในฐานะนักเชิดหุ่นเป็นอย่างมากแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เขาต้องมาเดินบนเส้นทางที่ผิดจนกลายเป็นอาชญากรแบบนี้นั้นมันก็เป็นเพราะว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากสงครามอีกแล้วนะครับผมอย่างที่บอกเลยครับสงครามนั้นไม่เคยช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยมีแต่เพียงฝากรอยแผลไว้ให้กันเท่านั้นและก่อน bye bye กันไปเนี่ยอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าในคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องนารูโตะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงอุษาหรือตัวละครไหนนะครับเพื่อนๆอยากฟังตัวละครตัวไหนคอมเมนต์บอกเรากันมาไว้ได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอปิดหน้าสมุดการผจญภัยไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ